นิทานลาวเรืองนางลานางหลุนเตปางโกนนานมาแล้วยังมีกำพ้าส่งเอื้อยน้องที่ดำลงชีวิตอยู่น้ำพอส่วนผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตแต่ทั้งสองยังน้อยๆผู้เป็นพ่อได้พำเพียรเลี้ยงดูลูกทั้งสอง จนใหญ่เป็นสาวมีมือหนึ่งผู้เป็นพ่อได้บอกลูกทั้งสองให้หาวิธีกุ้มตนเองเพิ่งตนเองคือให้ลูกพากันเหตุทุกเพื่อลองเบิงวาลูกสาวสองคนใดจะมีความภาคเพียนและพยายามดีและมีความดุมันขยันภาคเพียนพอที่จะเลี้ยงดูพอได้ จากนั้นสองเอื้อยน้องก็พากันเริ่มเฮียนตำหูวคือเอื้อยและน้องต้องได้หาผู้บอกผู้สอนด้วยตนเองผู้เป็นเอื้อยได้บอกกับน้องสาวว่าเอื้อยจะตั้งกีไว้กับข้อไก่เพื่อว่าไก่เข่าออกจะได้สอนตำหูว ส่วนผู้เป็นน้องซ้ำผัดคิดต่างเอื้อยคือน้องจะตั้งกีไว้ใกล้ทางลงทาน้ำเมื่อมีผู้ค้นกายไปกายมาเพิ่นจะแหนมเห็นแล้วจะบอกส่วนให้ในเวลาเฮาเหตุโปเป็นหลายวันผ่านไปเครือหูกนางดุนผู้เป็นเอื้อยก็บเห็นมี ดอกดวงลิ้ง้ายอย่างเลยมีแต่เครือหูกถึกไกลเคียสะซ้ายจนยุ่งเหยิงส่วนเครือหูกของนางลาผู้เป็นน้องผู้ค้นกายไปกายมาก่อสิสสอนจนได้สิน้นผืนแพว้าที่มีดอกดวงลวดลายงามมาตรฐานและผู้เป็นพอจึงหูวา ลูกคนใดที่มีความสามารถอดทนและมีความภาคเพียรพยายามสามารถกุ้มตนเองและเพิ่งตนเองได้จากนั้นนางลุนก็คิดอิจสานางลาซึ่งเป็นผู้ที่พอไว้ใจพวกผู้บา่าวผู้แพลวทั้งใกล้และไกลต่างก็สนใจนางลาและอยากได้มาเป็นเมีย ส่วนานางลุนนั่นบ่มีผู่บบาวผู้แพวมาสนใจเลยอยู่ต่อมามื่อหนึ่งส่งเอื้อยน้องจึงพากันเข้าป่าไปซอกหาฟืนมาไว้ดังไฟป่าแห่งนั่นก็เป็นป่าที่อยู่ติดแคมนาทั้งอยู่ไก่บ้านอีกด้วยขณะเดียวกันนั่นเอื้อยได้เห็นกุ๊มากสมโอหรือว่ามากฟุก ที่อยู่ใกล้แคมหนองใหญ่มีมากซุกเหลืองเต็มต้นนางลุ้นจึงหาวิธีออกแผนให้เพื่อหวังจะฆ่านางลาผู้เป็นน้องให้ตายนางลุ้นจึงเห็ดตั้งติเจ็บขาคือเห็ดยางกระเด็กกระเด็กทางเอิ้นใส่นางลาว่าลาเอ้ยมาพี่ไว้ไว้น้องขึ้นเอามากซมโอให้เอื้อยแด เมื่อนางลาเห็นเอื้อยกำลังเจ็บขาจึงปีนขึ้นเอามากส้มโอตามคำห้องขอของเอื้อยกกส้มโอเต็มไปด้วยหนามแถมเต็มไปด้วยบุ้งและมดหลวงหลายแต่นางลาก็ปีนขึ้นไปเอาเพราะเห็นใจเอื้อยพอขึ้นไปหดงากกนางลากกเดเมือไปใส่มากส้มโอ หวังจะบิดเอามากใหญ่ให้เอื้อยและทางเว้าวาเอื้อยเอามากนี่เนาะนางลุนก็ตบวบาโบะเอามากอยู่กกมันสมหลหลเอามากอยู่ป่ายจึงแทบจากนั้นนางลาก็ปีนขึ้นไปจนหอดงากลางล้แล้วก็ห้องขึ้นอีกวา่าเอื้อยเอามากนี่เนาะน้องเมื่อยแล้ว นางหลุนก็ตอบว่าบอบเอาเพราะมากอยู่กลางงามันมีแกนหลายเอามากปายมันจริงแซบน่องจงอดทนเพื่อเอืเ้อยแด เมื่อมีการห้องขออีกนางลาจึงพยายามมุนขึ้นไปจนหอดปลายจนเหตให้ตนเองมดแหงเมื่อนางลุ้นเห็นนางลาขึ้นไปหอดปลายแล้วนางลุ้นก็เฝ้าจับเอาผ้าฟันต้นมากสมโอทันทีพอเอื้อยหู้วานางลา จะต้องลุงโบทันยอนความอิดเมยและมีหนามหลายในเวลานี่นางลาโกพยายามถอยลุงให้ไวที่สุดแต่เห็นท่าจะลุงโบทันจิงได้แต่ห้องซอยแดซอยแดเอื้อยอยาเห็ดแนวนั่นฝ่ายเอื้อยกบ่หัวซาโตคำห้องโขของน้องสาวเลยโบพัวขาวกุกสุมโอโกฮักลุงใส่หนองน้ำใหญ่เสียงดังต่ำ นางลาจมลุงหนองน้ำใหญ่มิดซอยม้อยหลังจากนั่นผู้เป็นเอื้อยก็ตั้งตีให้เพเว์พวาวะกลับบ้านหนาลาน่าเหลืองกับเมื่อลายงานผู้เป็นพอว่านางลาถึอเสือกิ่นยูปาหัวหน้าพุ่นเมื่อพอหูข่าวก็เสียใจหลายหาอันเปรียบบบได้จริงเป็นลุม หลงกับทีในทีซุดพอโกเสียชีวิตในทันใดตอนนี้แทนทีนางลุ้นจะสูกเศร้าเสียใจน้ำพอทีจากไปแต่นางสัมผัสยิ่งดีใจเพราะจะได้ครอบครองสมบัติโบมีไผ่มาแทรกแซงโบมีไผ่มาเป็นพูดที่จะลำลิลำไร้น้ำจะเหตุอันใดก็ได้ เหตุตามใจได้ทุกอย่างอยู่ต่อมาโบาพอท่าโสมงนางลาก็จุมน้ำโบปรากฏตัวขึ้นทึงหน้านา้ำโดยที่นางยังโบทันสิ้นล้มหายใจห่างกายของนางลายังติง่งคิงอยู่ย้อนพญานาคสวยสู้ขึ้นมาในเวลานั้นยังมีแม่เท่ายากจุนคนหนึ่ง เพิ่นอยู่ตามลำพังผู้เดียวในตูบน้อยๆนอกหมู่บ้านมเมทาคนนี้อาศัยเลี้ยงซีบโดยการไปเฝ้าให้เฝ้าน้าให้ผู้หังผู้มีมื่อนี่มเมทาออกจากตูบน้อยของตนไปโอกหาฟืนมาไว้ดังไฟแมเมทาได้โอกฟืนตามอ้อมแอบหนงและก่อนจะกลับตูบน้อยมเมทาฒก็ก็ต้องไปเมีนเอามากสมโอเมื่อไห้กิน เมื่อเมเทาได้ฟื้นเอาหลายแล้วเมเทาก็ย่างไปหากุ๊กมากสมโอแต่ก็น่าแปลกประหลาดเนื่องจากกุ๊กมากสมโอนั่นหักลุงเซยอยู่กับหน่านา้ำเมเทาก็เฝ้าเข้าไปใกล้ๆแล้วก็สวดสายตาลุงไปสู่หนองน้ำทันใดนั้นมเมทาก็ปรากฏเห็นนางลาฟูอยู่ถึงหน่านา้ำ มเมท่าก์โกเลยเอาไม้ยาวเดอออกไปก็เอานางลาเข่าแคมฟังหลังจากนั้นมเมท่าว์โกอุ้มเอานางลาไปแปะใส่กับตาฟังเนินโดยเอาหัวนางลาปอนลงไปทางค้ยเพื่อโดยไว้แล้วมเมท่าว์โกบีบท้องนางลาให้น้ำไหลออกจากปากทั้งดังจนกวัวน้ำที่เข้าไปในท้องของนางลาจะมดไป หลังจากนั้นชีวิตของนางลาก็เลยหลุดพ้นจากความตายนางลาโบหู้จะตอบบุญแทนคุณเมทาแนวใดดีจึงจะคุ้มคาในที่สุดนางลาก็ขอไปอยู่น้ำเมเทาเพื่อหับไสมเมทาตลอดชีวิตนางลาได้ไสชีวิตอยู่กับเมเทาอย่างรับๆโดยบบให้นางรุ้นและชาวบ้านเห็นนาง แม่ท่าหู้ซึกมีีวิตีวาดีขึ้นเมื่อได้นางลามาอยู่น้ำเพราะนางลาบบได้ให้แม่เท่าลำบากากากกรำนางลาตื่นเดิกลูกเศร้าหนึ่งเข่าเป่าไฟแต่งอยู่ขวกินให้แม่เท่าเพื่อตอบบุญแทนคุณที่เมเท่าได้ซอยีวิตลาวขึ้นมาจากหนองน้ำนางลาได้ตั้งตัวเห็ด หกตำแพนแพ้พให้แม่เท่านุ่งผืนงามๆทั้งให้แม่เท่าไปขายให้พอค่าในราคาแพงๆเหตุให้ชีวิตของแม่เท่าและนางลาดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ตมาเมื่อหนึ่งนางลาคิดอุกใจที่โบได้ตอบแทนบุญคุณของพอ แต่โกหู้ความจริงจากแม่เท่าว่าพอของนางเสียชีวิตแล้วย้อนคิดถึงนางตอนคำคืนของมือหนึ่งนางลาจึงอ้อนวอนแม่เท่าให้พานางลาไปไหวลุมฝังซุปของพอเพื่อนางจะได้เว้าอันใดอันหนึ่งต่อดวงวิญญาณของพอที่จากไปแล้ว มเมทาโกโบขีนจึงพานางลาไปไหวหลุมฝังศพของพออยู่ปา่าซาคืนโตมานางลาโกนอนในตูบน้อยกับมเมทานางเลยฝันเห็นพอของนางมายามและพอบอกว่าดีแล้วที่ลูกได้มาอยู่น้ำมเมทา,าและสวยมเมทา,าแต่ลูกอย่าลืมเด้อ คือให้ลูกไปคุดเอาหห้เงินให้คำ้ำที่พอฝั่งไว้อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้เนื่องแคมนาเฮาพุ่นเมื่อใดที่ลูกคุดมาได้แล้วให้ลูกเอาไปปั่นให้ผู้เป็นเอื้อยแดเดอ้อเมื่อตื่นเศร้ามานางลาก็แก้คามฝันให้แม่เท่าฟัง แล้วทั้งสองก็ไปคุดเอาห้คคำทั้งสามหานางลาคิดว่าจะแบ่งให้เอื้อยเค่งหนึ่งเวลานี่นางยังโบทันได้ปฏิบัติเถือเพราะคิดว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นสมบัติของพอ่อลูกทุกค้นควรได้เท่ากันดังนั้นเมื่อใดที่ถึงเวลาอัดเหมาะสมแล้ว นางลาก็จะแบ่งให้ผู้เป็นเอื้อยต่อม้าเมเทเ่าและนางลาก็น้ำคำนั่นกลับบ้านนางลาได้ขยายกิจการตำหูบออกไปและมีืสอเสียงดุงดังขึ้นเหตุให้พวกพ่อค้าแม่ข้าลังไหลเข้ามาซื้อผ่าแพของนางอยู่บกขาด ส่วนนางลุนเมื่อพอและน้องตายไปแล้วแต่ละมือแต่ละเว้นเวียกโบเหตุงานโบทรมมีแต่นุงเครืองทีนางลาตําไว้นั่นเละเที่ยวกลางบ้านโดยการเปลี่ยนสุดนั่นสุดนี่สุดท้ายก็เวียนมาใส่สุดเก่าจนสาวบ้านเอื้นวาสาวเจ็ดสีแต่ก็บ่มีสายคนใดสนใจเลย อยู่ต่อมามื่อหนึ่งนางลุนได้กายไปทางตูบน้อยของแมเท่านอกหมู่บ้านบังเอิญนางลาได้เผลอสติเพราะมัวเมาแต่ตำหูกอยู่ข่างเฮือนนางลุนแน้ไปเห็นสาวน้อยน้าหักกำลังนางตำหูกจึงคึดนในใจว่าไผ่ได้น้อมานางตำหูกอดถุกอดยากน้ำมเมเา่าคนนี่ จากนั้นนางลุนก็เข้าไปใกล้ๆจึงเหตุให้นางลุนโบเสื้อสายตาของตนทั้งคิดย่านกลัวเพราะคิดว่านางลาตายแล้วอยู่หนองน้ำเหตุใดจึงมาเป็นคนได้อีกหรือเป็นผีนางลาบอนางลุนเลยทําทาเหตุติให้แสดงความเสียใจตโตเหตุที่ตน ได้กระทําพิดตน้องในระยะที่ผ่านมาแล้วนางลุนก็เวว้า,วาเอื้อยขออภัยหลายๆกับเรื่องที่ผ่านมาเอื้อยเป็นคนสัวเองแต่ในใจนางลุนแล้วยังคิดแค้นแต่โกเหตุอย่างโบได้ส่วนนางลาก็บได้คิดแก้แค้นเอื้อยแต่อย่างด นางลาจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของตนให้แกเอื้อยฟังตอนท้ายนางลาได้ว่าวา่าแม่เท่าเพื่นได้เอาน้องมาเลี้ยงและให้อยู่น้ำเพิน่นน้องจริงค่อยๆมีความสุขขึ้นสุดท้ายแห้งลิสญาของนางลุนที่มีตนางลาก็คอยๆจางหายไป เต็ให้หูตาของนางลุ้นสว่างขึ้นและเข้าใจว่าความอาคาตแมนโบเกิดแห่งความหายนะและในที่ซูดความอาคาตก็มุดไปจากใจของนางลุ้นผู้เป็นเอื้อยและนางลาได้แบงเอาให้คคำที่พอของเราให้ไปคุดเอามาแบงให้นางลุ้นตามสัญญาที่สัญญาไว้กับพอของเรา นิทานเรลืองนี่ส่วนให้หูว้ว่าความดีและการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีและประเสริฐให้แก่ทุกคน